สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้ก็ผมมีวิธีที่จะมาปลุกเสกตัวเองง่ายๆเนาะ วันนี้ก็จะมีเคล็ดลับดีๆมาบอกทุกคนเนาะวันนี้เนาะ ก็คือหนึ่ง ก็มีสองวิธีเนาะ มีสองวิธี ตามที่ผมได้อ่านหนังสือมานะ ก็อยากจะมาบอกเคล็ดลับดีๆให้กับทุกคนในเพจนี้เนาะ ก็อยากจะให้ทุกคนลองเอามาใช้ดูก็ได้เนาะ คือหนึ่ง ถ้าอยากจะปลุกเสกตัวเองนะ ผมก็อยากจะบอกให้ทุกคนว่า หนึ่ง ต้องมองตัวเองก่อนเนาะ ตามที่ได้อ่านหนังสือตัวนี้ คือต้องมองตัวเอง แล้วก็จ้องหน้ากระจก อันนี้คือเคล็ดลับเลยนะ จ้องหน้ากระจก แล้วก็ยิ้มให้ตัวเองทุกวันเนี่ย ยิ้มให้ตัวเองทุกวัน แล้วก็ให้รู้สึกชื่นชมตัวเอง ตราบใดที่แล้วแต่ที่เราทำอะไรก็แล้วแต่ หนึ่ง เราต้องชื่นชมตัวเองก่อน แล้วก็ทำไม่น้อยกว่า 3 นาทีนะ แนะนำให้ทำไม่น้อยกว่า 3 นาที แล้วก็สอง ข้อ 2 นะครับ ก็คือว่าพูดออกเสียง ผมจะบอกให้ว่าพูดยังไงนะ คือจะมีประโยคให้นะ คือฉัน พูดตามก็ได้ ผมจะให้ประโยคว่า พูดตามนี้เลยครับว่า ฉันคือนาย แล้วก็ยืนอยู่หน้ากระจก เราก็พูดชื่อของเราไปนะครับ พูดชื่อของเราไปได้เลย ฉันขอบอกจิตใต้สำนึกเดี๋ยวนี้ว่า ฉันเป็นคนที่มีเสน่ห์ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง หญิงชายงมงายมาหลงรักฉันทั้งคืนทั้งวัน นี่ อันนี้คือแบบง่ายๆนะครับ ขอให้เราได้คุยกับตัวเอง ให้ได้ศึกษาชื่นชมกับตัวเองทุกๆวัน แค่นี้จิตของเราก็จะดีขึ้น คือเราพยายามที่จะแบบ ให้เราแบบขอบคุณตัวเองตอนเช้าๆก็ได้ หาสละเวลาทำสักนิดหนึ่งก็ได้นะ ตื่นเช้ามาอย่างเงี้ย เราก็หาอะไรกิจกรรมทำให้กับตัวเอง คือตอนตื่นเช้ามาก็อยากจะไปทำอะไรก่อน คือให้นึกถึงสิ่งที่เราต้องการอะ สิ่งที่เราต้องการ และจดจ่อดูซ้ำๆ หรือไม่ก็เป้าหมายของเรานะครับ เป้าหมายของเราที่เราเขียนไว้ในสมุดหรือในอะไรก็ได้ เราเขียนเก็บไว้ เราก็ออกมาอ่าน อันนี้คือเป็นการเตือนตัวเองนะ เตือนตัวเองให้ทำแบบซ้ำๆบ่อยๆ อันนี้คือเคล็ดลับดีๆนะ คือถ้าเราแบบอยากปลุกเสกตัวเอง เราก็เขียนข้อความที่เราต้องการนะครับ เขียนที่เราต้องการมาแล้วก็ใส่สมุด หรือไม่ก็ใส่กระดาษแผ่นเล็กๆอย่างเงี้ย มาใส่กระเป๋าแล้วก็อ่านทุกเช้า ทุกเช้าที่เราต้องการเนาะ ที่เราต้องการ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดนะที่จะมาบอกทุกคนเนาะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ